สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอโครงงานที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมในโรงเรียนของเรา วันนี้เราอยู่กับผู้ริเริ่มโครงงานเท่ได้ต้องไม่บูลลี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อะไรคือจุดเริ่มต้นและทำไมปัญหาการบูลลี่ถึงเป็นเรื่องเร่งด่วนของโรงเรียนของเราคะ
การบูลลี่ในยุคนี้นะคะ คือการสร้างบาดแผลลึกภายในใจค่ะ โดยเฉพาะในโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมของเรานะคะ ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ทั้งกะเหรี่ยง ม้ง มูเซอ และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆค่ะ ความหลากหลายนี้เป็นทั้งจุดแข็ง แต่ก็มีจุดเปราะบางค่ะ ที่ทำให้เกิดการล้อเลียนสำเนียง การตั้งฉายาหรือว่าการกีดกันเพื่อนให้ออกจากกลุ่มได้ง่ายขึ้นค่ะ โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงให้เข้าใจไม่ใช่ความแตกต่างค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงๆนะคะ แล้วเรามีแนวคิดหลักอะไรในการแก้ไขปัญหานี้คะ
เรานะคะไม่ได้จะมาสั่งสอนว่าห้ามบูลลี่ค่ะ แต่เรานะคะจะมาปฏิวัติความคิดค่ะ โดยใช้สองหลักการค่ะ ก็คือหนึ่งหลักการสะพานใจค่ะ เราจะสร้างกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนนะคะเข้าใจความรู้สึกของผู้ที่ถูกบูลลี่ เพื่อสร้างความเข้าอกเข้าใจจากข้างในค่ะ แล้วก็สองค่ะ หลักการเส้นขนานค่ะ เราจะสื่อสารว่าทุกคนนะคะแตกต่างกันได้เหมือนเส้นขนานค่ะ แต่ เคียงข้างกันอย่างให้เกียรติกันค่ะ
ค่ะ เหมือนการเปลี่ยนค่านิยมใหม่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เราต้องการเปลี่ยนสกุลเงินทางสังคมในโรงเรียนที่มองว่า คนที่เหนือกว่าค่ะ คือความเท่ไปสู่ค่านิยมใหม่ค่ะ ที่มองว่าความเท่ที่แท้จริงคือการโอบรับและการยอมรับในความแตกต่างของคนอื่นค่ะ โดยเป้าหมายสูงสุดของเรานะคะ เราอยากสร้างวัฒนธรรมแห่งการเคารพให้เกิดขึ้นในโรงเรียนอย่างยั่งยืนค่ะ
ฟังดูทรงพลังมากค่ะ แล้วคิดว่านักเรียนและโรงเรียนจะได้ผลประโยชน์อะไรจากการทำโครงงานนี้คะ
สำหรับนักเรียนนะคะ จะมีความกล้าแสดงออกกล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาค่ะ จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และรู้สึกว่าอยู่ในโรงเรียนแล้วมีความปลอดภัยค่ะสำหรับทางโรงเรียนนะคะ จะมีบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ เอื้อต่อการเรียนและการสอน ลดความขัดแย้ง รวมไปถึงสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนค่ะ โดยโครงงานของเรานะคะ จะครอบคลุมตั้งแต่ชั้นม หนึ่งถึงม หก และคุณครูทุกคนตลอดภาคการเรียนที่สองค่ะ
ค่ะ มาถึงส่วนที่ทุกคนอยากรู้ เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นจริงได้อย่างไร แล้วคุณมีกิจกรรมอะไรที่เด็ดๆที่อยากมานำเสนอบ้างคะ
เรามีแผนงานสี่ระยะที่เรียกว่าสี่ค่ะ แต่จะขอยกตัวอย่างกิจกรรมไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นจริงดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมกระจกสะท้อนความเท่ค่ะ เราจะติดตั้งกระจกบานใหญ่ตามจุดต่างๆ พร้อมข้อความว่านี่แหละหน้าตาของเท่ที่แท้จริงค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนในทุกๆคนในทุกๆวันค่ะสองนะคะ เป็นกิจกรรมกำแพงประสบการณ์ค่ะ เราจะสร้างบอร์ดขนาดใหญ่ให้นักเรียนมาเขียนระบายความรู้สึก หรือแบ่งปันประสบการณ์ถูกบูลลี่หรือไม่ระบุชื่อค่ะเพื่อเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังแห่งความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ สามนะคะ เป็นกิจกรรมประกวดคิดสร้าง TikTok หัวข้อ My Night of Cool ค่ะ เราจะให้นักเรียนใช้ความคิดที่สร้างสรรค์ตีความความเท่ในแบบของฉันที่ไม่ใช่การบูลลี่ค่ะ เพื่อสร้างนิยามใหม่ของความว่าเท่ในโลกโซเชียลค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาลดการบูลลี่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เพื่อความยั่งยืน เราจะเปิดรับสมัครนักเรียนแกนนำเท่ทีมทำหน้าที่เป็นหูเป็นตา และจัดกิจกรรมเชิงบวกเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งปี เพื่อส่งต่อวัฒนธรรมนี้สู่รุ่นน้องต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นแผนงานที่สร้างสรรค์และครบวงจรมากค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ช่วยสรุปวิสัยทัศน์ในการทำโครงงานนี้อีกครั้งค่ะ
ค่ะโครงงานเท่ได้ต้องไม่บูลลี่ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่กิจกรรมที่จัดและจะจบไปนะคะ แต่มันคือจุดประกายคลื่นแห่งการเปลี่ยนเชิงวัฒนธรรม เราตั้งเป้าหมายลดการบูลลี่อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสร้างนักเรียนแกนนำที่จะเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ เราเชื่อนะคะว่าความปลอดภัยและความสุขในโรงเรียนไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องสร้างกันขึ้นมาค่ะและเรามั่นใจนะคะว่าความเท่ที่แท้จริงคือการโอบรับและให้เกียรติความแตกต่างซึ่งกันและกันค่ะ และเราพร้อมที่จะสร้างวัฒนธรรมนั้นให้เกิดขึ้นที่นี่ในโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ